มันเหมือนกับ S curve การเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดมันเป็น S curve
คำถามเรื่องยางพารากันบ้างนะคะ ยางพาราไม่เคยเปิดกรีด สิบสอง ปีแล้วควรใส่ปุ๋ยสูตรไหนอะเอาเป็นว่าในคลิปนี้เรามาเล่าการให้ปุ๋ยในยางพารากันดีกว่า ถ้าเกิดว่าในช่วงเริ่มปลูก หนึ่งถึงสอง ปีแรกควรจะให้ปุ๋ยสูตรไหนคะป๊า
เนี่ย หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยก็คือช่วงเจริญลำต้นใบสูตรที่ใช้กันก็คือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด
แล้วถ้าเริ่มเข้าปีที่สามแล้วจะต้องใช้สูตรไหนใช้สูตรเดิมได้ไหมคะป๊า
เราก็มาใช้ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สลับกับ สิบหก สิบหก สิบหก
ทำไมถึงต้องใช้ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็สลับกับ สิบหก สาม ตัวคะป๊า
คือจริงๆมันโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำให้รากมันแข็งแรงขึ้นมันขยายมากขึ้นเพราะว่าหลังจากนี้ไปอ่ะเราก็จะต้องให้มันมีการกรีดใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรากแก้วทั้งรากฝอยอะไรพวกนี้ต้องสมบูรณ์ก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วย
แล้วปกติเขาจะเริ่มกรีดยางที่ปีที่เท่าไหร่คะป๊า
ประมาณปีที่ห้าปีที่เจ็ดมานี้
แล้วเราต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยอีกไหมคะ
เปลี่ยนถ้าเกิดว่าช่วงที่เราเปิดกรีดแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวกลางให้ลดน้อยลงสูตรที่เขาผลิตขายก็คือ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ ต้องมีตัวหน้าตัวหน้าคือมีไนโตรเจนมากกว่าตัวท้ายแต่ตัวกลางอ่ะน้อยที่สุดเพราะอะไร
ทำไมถึงต้องใช้ตัวกลางน้อยคะป๊า
คือจริงๆเราไม่ต้องการให้มันออกดอกไงใช่ไหมทำให้ตัวหน้าเนี่ยมีการส่งเสริมสร้างอะไรต่างๆมันเหมือนกับ S curve การเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดมันเป็น S curve มันจะต้องใช้ไนโตรเจนพอถึงตัวสุดๆ S curve ไอ้ตรงนี้เราจะไม่ใช้ฟอสฟอรัสแล้วเพราะมันเริ่มแก่แล้วแต่เราต้องการน้ำยางถูกไหมมันมีไนโตรเจนเนี่ยไปทำให้ฟังก์ชันการสร้างน้ำยางมากและมีตัวท้ายเนี่ยตัวท้ายเป็นตัวส่งเสริมให้การสร้างน้ำยางมีคุณภาพเพราะตัวตัวกลางเราจะไม่ใช้แล้วเป็นที่มาของการใช้ปุ๋ยตัวนี้ก็คือ
อืม อื ม
ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่
สรุปว่าช่วง สอง ปีแรกเนี่ยแนะนำใช้ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด พอเริ่มปีที่สามปุ๊บก็ใช้สลับกับ
ใช่
สิบหก สาม ตัว
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนที่เราเริ่มกรีดแล้วอาจจะปีที่ห้าถึงปีที่เจ็ดช่วงนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เปลี่ยนสูตรเป็นใช้ตัวกลางน้อยใช่ไหมคะก็คือยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เจ็ด สิบสี่ ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง